สวัสดีครับ มาพบกับผม Baiball caladium กันนะครับ วันนี้จะพามาส่องธาตุบางแก้วเนาะมาตาม สัญญานะครับที่ ว่าจะทำการนะครับจัดธาตุบางแก้วเนาะเรียงจับเป็นกลุ่มนะครับ ให้สวยงามนะครับ เพราะว่าตั้งไว้ในใจเนาะว่าจะทำการเรียงบอนสีนะครับ จัดเป็นกลุ่มดูว่าเขา จะสวยไหมเวลาเขาอยู่แบบ กลุ่มกับเพื่อนๆเขาเนาะนะครับ เพราะว่ามองแล้วธาตุบางแก้วผมน่าจะเยอะอยู่ แต่พอจัดไปจริงๆไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ไม้ บางตัว บางต้นในบางกระถางนะครับ ก็โตอาจจะไม่ทันอย่างถ้าดูมุมด้านในเนาะอาจจะ 2-3 ใบอะไรอย่างเงี้ยยังเล็กอยู่นะ หรือ ที่จริงมีเยอะนะครับ มีเยอะอยู่นะครับ มีประมาณ ตู้กว่าเกือบ2ตู้นะครับ แต่ว่ามันเป็นไซส์ใหญ่นะครับ เอามาวางรวมกันมันจะดูไม่สวยนะครับ เลยจัดเฉพาะแบบ baby น่ารักนะครับ นี่ baby น่ารักเนาะนี่ยังให้ดูครับต้นนี้โอ้โหหวานชมพูสวยมาก นี่ นะครับ หวานไหมวันนี้ฟอร์ม4ใบเลย หวานเจี๊ยบนะครับ นี่เป็นธาตุบางแก้ว สวยๆน่ารักเลยนะครับ ต้นสวยๆ นะครับ หลากหลายกำลังทยอยเปิดหน้า ชมพูหวานๆมาเลยนะครับ นี่หลากหลายต้นเนาะนี่มาอยู่ต้นไหนดีเอามุมนี้แล้วกัน นี่ด้านในนี่เดี๋ยวพาส่องธาตุบางแก้วกันนะครับ วันนี้ ธาตุบางแก้วนี่ที่ผมมีเยอะอย่างนี้นะครับ เป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่เป็นไม้โปรดผมเนาะ เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่สวยมากๆนะครับ เป็นไม้ยุคแรกๆที่แบบว่าโหกระแสแรงเลยครับ ถ้าผมจำไม่ผิดต้นเล็กกว่านี้หน่อยนิดนึงนะครับ เตี้ยลงมาหน่อยอีกนิดนึงนะเดี๋ยวจะหยิบต้นที่ว่าผมเห็นคลิปแรกๆเนาะที่เขาขายกันนะครับ คลิปแรกๆที่เขาขายกัน แล้วแบบโห ราคาแรงมาก ราคาแรงมากครับ เดี๋ยว น่าจะต้นประมาณนี้นี่ สีน่าจะประมาณนี้มั้งน่าจะใช่นี่ประมาณนี้ครับ แบบนี้เลยนะครับ 4-5 ใบนะครับ นี่แบบนี้เลยนะ ตอนสมัยที่ผมเห็นตอนกระแสแรงๆเนาะช่วงปี63นะครับ ช่วงต้นปี63เนาะตอนที่เข้าวงการใหม่ๆนะครับ นี่ ชมพูหวานๆอย่างนี้เลยครับ 4-5 ใบนะนี่ เขาขายกัน 20,000 30,000 40,000 ก็มีครับ ราวๆกลางๆก็ 20,000 ปลายถึง 30,000 กว่าบาทเนาะสมัยนั้นนะสมัยปี63นะครับ แบบว่าหูเท่าที่ผมดูมา ไม้ด่างยังไม่สู้เลยนะเอาจริงๆนะครับ ถ้าให้วัดนะครับ ต้นต่อต้นนะไม้ด่างอ่ะสวยไอ้ไม้ด่างยังสวยไม่สู้ธาตุบางแก้วเลยเนาะถ้าเราดู จากความสวยของเขาครับจากสีสันนะมีทั้งเม็ดแดงเม็ดขาวแล้วก็หน้าชมพูแบบนี้เลยครับเลยทำให้แบบว่าติด13ตัวเทพเนาะแล้วทุกคนตามหากันให้ควักนะครับ ตามหากันให้ควักแล้วกระแสแรงมากจริงๆธาตุบางแก้วนะตอนนั้นนะครับด้วยที่ว่าเขาสวยโดดเด่นนะครับหน้าไม่ซ้ำใคร ถ้าทุกคนไปไล่ดูจริงๆนะครับธาตุบางแก้วนี่ ยากมากครับน้อยมากไม่แบบทำไม้ใหม่ๆออกมาไปดูไม้ใหม่ๆที่เขาทำออกมาไม่มีตัวไหนที่ซ้ำกับธาตุบางแก้วเลยเนาะก็เลยทำให้เขาโดดเด่นนะครับยืนตระหง่า แล้วอยู่ยาวนานมาถึงทุกวันนี้เลยนะผมว่าธาตุบางแก้วยังเป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่ ยังน่าเก็บนะครับแล้วสวยด้วยนะครับแล้วทุกวันนี้ราคาก็น่ารักนะครับ หลักสิบหลักร้อยก็มีนะหลักสิบหลักร้อยก็มีนะครับ นี่สวยๆต้น กำลังน่ารักเลยเนาะนี่หน้าชมพูหวานๆเลยครับ มีแต่ตัวสวยๆหวานๆเลย เดี๋ยวนี่มาดูเบบี้ ช่วงนี้ นี่ครับเห็นไหมแต่ละต้น หวานๆกำลังน่ารัก กำลังโตครับทยอยโตที่จริงยังมีอีกเยอะนะแต่ว่ายังปลูกไม่ทันครับยังปลูกไม่ทันเนาะนี่พามาส่องธาตุบางแก้วสวยๆเนาะ เดี๋ยวพามาดูมุมฝั่งนี้กันบ้างครับนี่ก็จะมีหลากหลายครับมีหลากหลายบางตัวก็เผือกมาเชีย นี่เดี๋ยวพามาดูนี้ครับอันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรัดเนาะนี่ มีรัดรุ่งโรจน์กับรุ่งเรืองครับนี่น่าจะด่างจัดไปครับนี่ด่างจัดมาก อย่าซื้อด่างจัดจ้านนะครับผมแนะนำว่าซื้อด่างกลางๆมาถ้าใครเน้นแบบใครที่ผ่าเป็นหรือว่า กำลังหัดเลี้ยงหัดผ่าเนาะแนะนำว่าด่างกลางๆอย่าด่างจัดจ้านมากครับถ้าด่างจัดจ้านมากอ่ะ โอกาสที่จะเผือกอ่ะมีถึง 40-50% เลยนะครับผมอ่ะทำมาแล้วนะครับรู้เลยว่าไม้ระดับไหนอ่ะควรที่แบบว่าเอามาเลี้ยงแล้วทำจำนวนผ่าเนาะเพราะว่าถ้าเราแบบเน้นด่างจัดเกินไปนะครับจะทำให้ไม้อ่ะเผือกนะครับเผือกแล้วทำให้น้องเขาแบบโอกาสโตช้าหรือว่าโอกาสรอดน่ะยากนะครับนี่เห็นไหม <laughs> เนี่ยขนาดผมซื้อด่างกลางๆยังได้แบบด่างจัดจ้านมา แบบครึ่งต่อครึ่งเลยนะ รุดด่างมันก็มีบ้างนะครับมันเป็นเรื่องธรรมชาติของไม้เนาะเป็นเรื่องธรรมชาติของไม้ด่างนี่ก็ เป็น9ทับเห็นไหม ใบแรกมาก็ด่างประมาณนี้ดูใบที่2มาดูสีด่างจัดจ้านเลยครับนี่อันนี้จะเป็น9ทับเนาะเป็นไม้เก่านะอันนี้เขาเป็นไม้เก่าเป็นไม้กระแสอันนี้เขาจะเป็นไม้กระแสนะครับ นี่ แต่ว่าด้วยชื่อนะครับแล้วความด่างที่สวยนะครับใครที่ ชอบไม้ด่างทองอ่ะผมแนะนำไป9ทับเลยเพราะว่า9ทับอ่ะ ให้ไม้ด่างสีทองที่สวยมากแล้วด่างดีมาก แล้วหาด่างขาวยากมากครับ บอกเลยว่าใครมีด่างขาวแบบแทบทุกใบอ่ะ ถือว่าผมว่าแรนะ ในสายตาผมมองว่าแรนะ เพราะว่าอะไร9ทับนี่จะเป็นไม้ที่ 90% เลย ตีสัก 70% เลยแล้วกัน 70% นี่คือด่างทองสักถ้าตีให้ง่ายๆเนาะถ้าน้องเขามีสัก6ใบหรือ7ใบนะครับ7ใบอย่างนี้เนาะ ด่างขาวจะมีแค่ประมาณ1ใบ ให้เยอะสุดคือ2ใบนะครับ ถ้าใครมีมากกว่านั้นน่ะ ผมว่าแรถ้าใครด่างขาวทั้งหมดทุกใบเลยหรือว่าด่างทองมาแค่ใบเดียวผมว่าแรเลยแหละเพราะว่าด่างขาวนี่เป็นถือว่าเป็นไม้ที่หายากมากนะครับ9ทับนี่เป็นไม้ที่หายากมากนะ ด่างขาวเนี่ย หายากมากด่างขาวนี่จะมีเยอะเฉพาะตอนที่เขายังเด็กๆหน่อยนะครับตอนที่เขายังไม่ได้โตอะไรมากมายนักเนาะแต่พอไม้เขาเริ่มเข้าสู่วัยกลางๆหรือโตเต็มวัยนะครับเขาจะออกแบบว่า ด่างทองล้วนเลยนะครับหาด่างขาวยากเนาะ ประมาณนี้ครับนี่แล้วก็มาดูต้นต่อไป นะครับต้นนี้จะเป็น2อสงไขยนะครับไม่ใช่2นะครับ อสงไขยนะครับเป็นไม้ แร13ตัวเทพอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับอันนี้เป็น ไม้ของอาจารย์มงคลเนาะนะครับไม้ของอาจารย์มงคลเป็นไม้ที่สวยมากๆแล้วผมมองว่า เป็นไม้ที่แบบป้ายเขียว ออกชมพูแล้วผมว่ามันดูสดใสดูมีเสน่ห์ดูมีมนต์เสน่ห์ดีเนาะไม่ใช่แบบว่า ป้ายเขียวล้วนอะไรอย่างนี้เนาะมันออกแบบว่ากัดชมพูนะครับกัดชมพูผมชอบไม้ทรงแบบว่าหน้าหวานๆหน่อยมั้งแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแต่ละท่านกันไปเนาะแต่ว่าผมชอบแบบนี้แล้วอีกอย่างชื่อเขาดีมากอสงไขยเนาะเป็นไม้ที่ชื่อดีนะชื่ออายุยืนเนาะอสงไขยฟังแล้วดูแบบ เป็นสิริมงคลนะครับเป็นชื่อแบบดูเป็นแบบไทยๆนะครับชื่อแบบไทยๆนะดูเป็นสิริมงคลนะผมก็เลยชอบมากอสงไขยอีกตัวหนึ่งที่เก็บไว้ก็อย่าง ผมมีแบบความชอบเนาะมีความชอบแบบชื่อที่เป็นสิริมงคลอยู่แล้วนี่อย่างอีกตัวนี้ นี่ตัวนี้นะครับอย่างตัวนี้เนาะต้นนี้อันนี้เขามีนามว่า มหาเศรษฐีนะครับมหาเศรษฐีเนาะนี่ก็เป็นไม้ชื่อดีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นไม้พื้นเขียวป้ายออกแดงๆอมชมพูหน่อยเนาะนะครับป้ายแดงๆออกถ้าโตเต็มที่เขาจะออกชมพูเลยแหละแต่ว่าจะออกชมพูโทนแบบ ติดอมดำนิดหน่อยนะครับใครที่ยังไม่เคยเห็นดูคลิปเก่าๆได้นะครับผมมีต้นใหญ่อยู่เหลืออยู่2ต้นเนาะแตกหน่อแตกแหนงมาหมดละ ตัวเล็กก็จะออกประมาณนี้ครับอันนี้เขายังเล็กอยู่นะครับนี่เห็นไหม3ใบเนี้ย1 2 3นะนี่ก็จะเป็นใบที่ผมเลี้ยงอยู่ในกระปุกเนาะเนี่ยเห็นไหมสังเกตไหม ใบข้างล่างตรงกลางชักสั้นมาเนาะนี่แล้วก็หลอดใบกำลังจะมาครับ ทีแรกผมนึกว่าจะไม่ได้แล้วครับ ผม อบในกระปุกอยู่ประมาณ 5-6 เดือนน่ะ 5-6 เดือนเลยนะตั้งแต่ฤดูหนาวอ่ะตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วนะครับนึกว่าจะไม่เกิดนะเพราะว่าหัวเขาค่อนข้างเล็กด้วยนะครับหัวเขาค่อนข้างเล็กด้วยนะแต่ผมก็พยายามผ่าให้ใหญ่ที่สุดเนาะ แต่ถ้าให้เทียบกับไม้หัวใหญ่ก็ถือว่าเล็กอยู่นะครับเล็กอยู่ ถือว่าหัวเล็กมากเพราะเขาเป็นไม้คอมแพคนะเนี่ยเขาเป็นไม้คอมแพคเหมือนอสงไขยเลยนะครับเล็กเล็กกว่าอสงไขยอีกมั้ง น่าจะเล็กกว่าไม่เล็กก็พอๆกันนะครับ แล้วผมบอกเลยว่าเป็นไม้ที่ค่อนข้างทำจำนวนได้น้อยทำจำนวนยากนะครับแต่ว่าเป็นไม้ที่สวยป้ายสวยเขาเป็นไม้ป้ายเนาะ ไม้ป้ายเหมือนอสงไขยเลยนะครับ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับที่แบบว่า ปีนี้ผมน่าจะไม่มีปล่อยให้เนาะปีนี้ผมยังจะไม่มีแบ่งจำหน่ายให้นะครับ อันนี้จะเป็นหางหงส์นะครับหางหงส์เป็นไม้ ไม่แน่ใจว่าเป็นไม้เก่าหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะที่ฟังที่แบบ พี่ท่านอื่นเล่ามาเขาว่าเป็นไม้เก่านะครับหางหงส์ก็ จะบอกว่าไง เป็นไม้ชื่อดีนะครับเป็นไม้ชื่อดีนะครับแล้วทรงใบแบบเป็นใบไผ่ใบยาวเนาะผมว่าดูเป็นแบบสวยงามนะครับเป็นเอกลักษณ์ดีนะครับแล้วเพราะว่าที่สวนผมไม้ใบไผ่ค่อนข้างน้อย ด้วยที่ว่าสมัยก่อนเนาะผมเลี้ยงไม่เป็นนะครับผมซื้อประเภทแบบว่าใบกาบใบไผ่มา ตายเรียบนะครับตายเรียบเลยไม่เหลือสักต้นเลยนะครับ <laughs> ไม่เหลือสักต้นเลยเทพอักษราผมซื้อมาสมัยนั้นแพงๆผม ยังตายอ่ะ ยังตายนะครับซื้อมากี่พันผมจำไม่ได้แล้วนะครับตายนะผมเพิ่งมาซื้อเข้าใหม่ช่วงปี64เนาะราคาเบาๆลงมาประมาณหลักร้อยไปปลายเนาะ ยังจำได้เล่าให้ฟังเลยนะครับเพราะว่า ทำยากเนาะตอนนั้นไม่กล้าเอฟมาเลี้ยงเลยมันค่อนข้างเลี้ยงยากครับนี่ผมก็ทำจำนวนเรื่อยมานี่ก็นี่ครับเทพอักษรานะครับเทพอักษราชื่อเทพเนาะเทพอักษราเนาะชื่อดีอีกตัวหนึ่งเหมือนกันครับเป็นไม้แข็งแรงครับใบกาบ มีกาบด่างเนาะเขาเป็นไม้กาบด่างเป็น13ตัวเทพเหมือนกันตัวนี้ก็ติด13ตัวเทพเนาะไม้คูปอนะครับนี่ มีอีกเยอะครับหรือจะเป็น อันนี้เขาจะเป็นไอ้นี่ครับ มณีล้อมเพชรแผงเขียวเนาะแผงเขียวด่างนะครับเป็นไม้แรปี64นะครับไม้แรปี64ไม้คูปอ นะครับอู้สมัยนั้นแรงมากผม จะบอกว่าไงผมเพิ่งมาซื้อเข้าช่วง ปลายปี ไหมไม่ใช่ปลายปีนะครับ แผงเขียวที่ผมซื้อเข้านะเพราะว่าผมผ่าไม่ได้เลยสักทีผมเพิ่งมาซื้อเข้าน่าจะประมาณปี65มั้ง น่าจะ65ต้นปี65เดือนมกราหรือเดือนกุมภาเนี่ยแหละ นะครับผมเพิ่งซื้อเข้ามาต้นหนึ่งเนาะ ด้วยที่ว่าผ่าไม่ได้สักทีแล้วกระแสก็แรงนะเขา เอฟกันขายกันนะครับก็แตะเกือบหลักหมื่นนะแผงเขียวตอนนั้นก็เลยอยากได้ครับเห็นเขามีก็อยากมีตามเขาครับเอาพูดง่ายๆเลยก็เลย F เข้ามาต้นหนึ่งครับผมซื้อ F มาไม่แพงครับหลักพันต้นๆเพราะผมไม่ได้ F ตัวแบบด่างเทพๆนะ F ด่างน้อยมาเลยนะครับเพราะว่ายังไงมาผ่าความด่างความป้ายเขาจะมาอยู่แล้วนี่ นะครับเพราะว่ามันจะมีมากหรือจะมีน้อยแค่นั้นแหละถ้าได้ด่างดีๆมาหน่อยนะครับด่างเสถียรมาหน่อยก็แทบจะบอกว่าด่างทุกใบเลยก็ได้ครับนี่ อันนี้ก็เป็น มหาเศรษฐีต้นหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็น เนี่ยเห็นไหม <laughs> ขนาด F แบบด่างน้อยมานะครับเนี่ยเห็นไหมเผือกมาเชียวนะครับ ไม่รู้จะรอดไหมพวกเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าจะรอดไหมนะ พี่ไม่ต้องห่วงนะครับผมบอกเลยว่าการ F ไม้ด่างนะครับไม้ด่างนี่เอาพูดตามตรงนะไม้ด่างเขาคือ เป็นไม้ คนเลี้ยงบอนเก่าเขาบอกว่าเป็นไม้พิการนะครับเป็นไม้พิการนะสมัยก่อนถ้าด่างมานี่เขาจะคัดทิ้งหมดเลยนะ เขาจะคัดทิ้งหมดเลยนะครับเขาไม่ได้เก็บไว้นะคนสมัยก่อนเขาจะเลยเน้นเป็นไม้ที่แบบว่าเอกลักษณ์ชัดเจนครับก็คือใบกลางตึงก้านลำต้นแข็งแรงมีเอกลักษณ์ อย่างเช่นผมยกตัวอย่าง ต้นไหนดี อสงไขยไหมอสงไขยพอได้ไหมอสงไขยแล้วกัน นี่ ใบเขาจะกลางตึงครับเป็นรูปหัวใจสวยไม่มีตำหนิไม่ใช่แบบว่าถ้าสังเกตหวางหูเนาะไม่ใช่แบบวางหูแบบไม่เท่ากันอะไรหวางหูเท่ากันนะครับใบกลางตึงสวยงามก้านแข็งแรงไร้ทิฏฐิไม่มีตำหนิอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยสมัยก่อนเขาจะบอกว่าเป็นไม้สวยนะครับหรือมีกระดูกชัดเจนก้านดำอะไรอย่างนี้หรือมีสะพานอะไรอย่างนี้ครับสมัยก่อนเขาจะไม่เล่นไม้ด่างกันเท่าไหร่นะสมัยด่างนะครับก็ตามยุคตามสมัยเนาะตามยุคตามสมัยกันนะครับก็แล้ว ความชอบนะครับมันก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาเนาะนะครับมีหลากหลายนะครับ เดี๋ยวพาดูอีกสัก หนึ่งต้นอันนี้ก็เป็น พรหมพิมานนะครับรู้อะไรไหมพรหมพิมานนี่ ผมบอกเลยว่าผมได้มานะครับก็ป้ายแบบนี้แหละ2ต้นน่ะแต่ไม่ได้แบบป้ายแบบ <laughs> แทบแบบเกือบไม่ป้ายแบบนี้นะเป็นป้ายแบบนี้แหละสวยๆเลย คือที่จะเล่าก็คือว่าผมผ่ามาเอาต้นเล็กลงกระถางทุกต้นนะครับหน้านี้เลยนางฟ้าล้วน นางฟ้าล้วนเกือบทุกต้นเลยครับผมหยิบมา10ต้นอะหยิบมา10ต้นมีออกป้ายมากระติดหนึ่งแค่ต้นเดียว นะครับ ผมเชื่อเลยว่าทำไมหลายๆสวนเขาถึงบอกว่าโอ้โหผ่ายากทำยากผ่ามาได้แต่นางฟ้า แต่ไม่ใช่ว่าผ่ามาได้แต่นางฟ้านะมันต้องแบบว่าค่อยๆเลี้ยงเข้าไปก่อนนะครับนี่ก็หลายเดือนแล้ว นะครับ ไม่รู้กี่เดือนแล้วเนาะเพราะว่าเขาต้องใช้เวลานิดนึงครับ เพื่อให้ป้ายเขากลับมา แต่ว่ามันป้ายแน่นอนครับ แต่ว่าต้องใจเย็นๆกันเนาะอย่าเพิ่งไปทิ้งเขานะครับอย่าเพิ่งไปทิ้งโอ้ยไม่ป้ายเลย ทิ้งดีกว่านะครับ เสียพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ ผมลองเลี้ยงปลูกไว้ดูเนาะเพราะว่าผมมี2ต้นนะเพราะผมเอฟไม้เข้าทีละ2ต้นก็เลยลอง <coughs> ปลูกไว้ดูนะครับเขาก็ป้ายกลับมาจริงๆเนาะเขาก็ป้ายกลับมาจริงๆนะครับ มาดูต้นนี้อะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นรัตนรุ่งเรืองนะครับ นี่ รัตนรุ่งเรือง <laughs> รัตนรุ่งเรืองนะครับ นี่ ผมไม่แน่ใจนะว่าผม หยิบจาก ตัวไหนด่าง มาเนาะผมมีตัวด่างเทพต้นหนึ่งมั้งที่ผมผ่าไปแต่หลักๆส่วนมากผมก็ด่างกลางๆนะครับนี่ด่างกลางๆหรือด่างน้อยเนี่ยอันนี้เป็นตัวด่างน้อยเนาะนี่ อันนี้เป็นตัวด่างน้อยของผม อันนี้ยังไม่ได้ผ่ามาทิ้งไว้ให้ลงหัวครับ มีหน่อแล้วล่ะ เนี่ยมีหน่อแล้วนะครับ ก็เอามาไว้ตรงนี้ก่อนไอ้รัตนรุ่งเรืองนะครับ ยังเหลืออีกหลายต้นผมยังไม่ได้เอาออกมาไว้เนาะให้เขาแบบ หัวใหญ่กว่านี้ก่อนนะครับ เอาพูดง่ายๆว่าหน่อออกถ้าหน่อไม่ออกอะผมไม่ผ่าเลย <laughs> ตามคอนเซปต์เลยนะครับ ถ้าหน่อไม่ออกเนี่ยผมจะไม่ผ่าเด็ดขาดนะ อันนี้ ต้นนี้จำได้เลย ด่างเทพนะครับ <laughs> ด่างเทพมาก อันนี้คือเป็นศิรานักปราชญ์ ด่างเทพมากครับ ผมแบบหุยเลี้ยงไม่โตเลยต้นเนี้ย ผมคัดไว้พิเศษนะตอนที่แบบว่า กระแสเขาแรงๆอ่ะ กระแสเขาแรงๆอ่ะ บอกเลยว่า ต้นนี้ด่างจัดจ้านสวยมาก โตยากมาก เอาพูดง่ายผมเลี้ยงแทบไม่โตเลย ก็เลยผ่าได้แค่10ชิ้นหรือ14ชิ้นเอง ยังดีนะที่เขาโตงอกมา ผมเอามาลงกระถางได้ประมาณ 7-8 ต้นนี่แหละนะครับ แล้วมีเผือกอยู่ 2-3 ต้นมั้ง แต่ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ยเห็นอันนี้ก็9ทับนะครับเนี่ย เห็นไหม9ทับ9ทับด่างจัดมากเลย นี่ต้นนี้ครับ นี่2ต้นนี่เลยเห็นไหมอันนี้คือเป็นศิรานักปราชญ์นะด่างเทพเกินครับ เทพเกินก็เลี้ยงยากนะครับนี่อันนี้ก็ศิลานักปราชญ์นี่ ศิลานักปราชญ์เทพเกินก็เลี้ยงยากเนาะนะครับ อย่าเอาด่างจัดจ้านเยอะนะครับ แต่ถ้าเลี้ยงสวยงามเอาไปไม่ได้เน้นที่จะแบบว่าทำจำนวนหรือว่าขยายพันธุ์นะครับ ก็แนะนำว่า จะบอกว่าเอาด่างจัดก็ได้ครับ เลี้ยงสวยงาม เวลาแบบไปทำจำนวนจะผ่าหัวก็ คนเฒ่าคนแก่เนาะจะไม่ค่อยที่แบบเอาไปทำจำนวน จำหน่ายอะไรหรอกนะครับ อยากผ่าสวยๆแบบอยากให้มันหลายต้นหน่อยก็จับหั่นครึ่งก็ได้ หั่น4ส่วนก็ได้หรือหั่น8ส่วนก็ได้ครับ ผ่าครึ่งตัดบนล่างนะครับ ก็ได้มาอีก8ชิ้นใหญ่ๆอะไรเงี้ยไม้ก็โตไวโตเร็วเนาะนะครับ ก็ทำให้ไม้โตไวโตเร็วเหมือนกันนะครับ โดยที่เราไม่ต้องแบบว่า ไม่ต้องห่วงเลยว่า หัวจะเน่านะครับ ยังไงก็เกิดแน่นอนถ้าผ่าใหญ่ขนาดนั้นนะครับ วันนี้มาประมาณนี้ครับ มาส่องบอนสีเนาะธาตุบางแก้วสวยๆนะครับ แล้วก็พาดูเราเด็กๆนะครับ ที่เพิ่งอัพกระถางลงไปใหม่ด้วยนะครับ นี่ที่อยู่มุมนู้นเนาะไม้สวยนะครับ ไม้แรงสลับสวนของผมเนาะไม่รู้ว่าจะแลสลับพี่ๆทุกท่านหรือเปล่าเนาะแต่ว่าสำหรับผมก็คือธาตุบางแก้วนี่ ผมขาดไม่ได้เลย พี่ดูสิ พี่ดูนะครับ เห็นไหมไม้นะครับ แค่แบบว่าเขาอยู่จับกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็ดูสวยแล้วครับ ไม่ต้องแรงไม่ต้องแพง แต่ว่าดูสวยจะลงใจนะครับมา แบบนี้ก็มีความสุขแล้วครับ ยังไงนะครับ วันนี้ก็ฝากนะครับ ให้พี่ๆกดไลค์นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสวน Baiball caladium กันด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม